สถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ก็เราพบว่ามีผู้บาดเจ็บนะครับ และเสียชีวิตรวมกันทั้งหมด 86 รายครับโดยเสียชีวิต 22 รายครับมีการนำศพส่งโรงพยาบาลสีคิ้วทั้งหมดนะครับแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งหมด 64 รายอยู่ในกลุ่มอาการรุนแรงที่อยู่ในกลุ่มสีแดงเนี่ย8 รายแล้วก็ อยู่ในกลุ่มอาการปานกลางที่เรียกว่าสีเหลือง 19 รายแล้วก็อยู่ในกลุ่มอาการเล็กน้อยครับกลุ่มสีเขียวทั้งหมด37 รายนะครับ กรณีการส่งต่อผู้ป่วยเนี่ยมีการ ส่งต่อผู้ป่วยสีแดงนะครับ refer นะครับส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา6 รายครับ มี1รายเนี่ยอยู่ที่ โรงพยาบาลเทพรัตน์นะครับส่วนอีก1รายเนี่ยจากปากช่องนานาซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการส่งต่อไปโรงพยาบาล มหาราชต่อไปนะครับ ผู้ที่ได้รับ บาดเจ็บรุนแรงเนี่ยนะครับมีตั้งแต่เด็กหญิงอายุ1ปีครับไปจนถึงผู้สูงอายุ อายุ85ปีนะครับ ในจำนวนทั้งหมดนี้ก็ส่วนใหญ่จะมีอาการบาดเจ็บ ทาง ศีรษะนะครับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าแล้วก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณทรวงอกเพราะนั้นก็จะมีกระดูกหักนะครับบริเวณกระดูกไหปลาร้านะครับแล้วก็มีภาวะนะครับช่อง มีลมออกนะครับในเยื่อหุ้มปอดนะครับที่เรียกว่า pneumothorax ครับ นอกจากนี้ก็มีบาดเจ็บ กระดูกหักที่บริเวณขาเป็นต้นครับ ขณะนี้ทางทีมแพทย์เนี่ยเรามี ทีมแพทย์ไม่ว่าจะเป็นศัลยแพทย์ทางสมองนะครับเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเต็มที่ นะครับเราเตรียม ICU ไว้นะครับ8เตียงแล้วก็มีวอร์ดที่ดูแลผู้ป่วยอาการบาดเจ็บเนี่ยไม่ต่ำกว่า20เตียงที่โรงพยาบาลมหาราช โรงพยาบาลเทพรัตน์แล้วก็โรงพยาบาลปากช่องนานารวมไปจนถึงโรงพยาบาลสีคิ้วครับ ทั้งหมดเนี่ยเรามีทีมแพทย์ทีมพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่พร้อมในการดูแลผ่าตัดฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีคลังเลือดที่ตอนนี้พร้อมนะครับในการรองรับผู้ที่บาดเจ็บเต็มที่ครับ ก็ ประเด็น อื่นๆนะครับ หลังจากนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีการจัดทีมดูแลทางด้านจิตใจนะครับในการดูแลญาติ ผู้เสียชีวิตและก็ผู้ได้รับผลกระทบครับพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสมครับ ขอให้ทางพี่น้องประชาชนมั่นใจครับว่าทางไม่ว่าจะเป็นทางแพทย์นะครับเจ้าหน้าที่เราทุกหน่วยงานเกี่ยวข้องเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ ก็ขอให้มั่นใจว่าเราระดมทรัพยากรและศักยภาพสูงสุด ในการดูแลผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างรอบด้านครับ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN